ด้วยนะ เอาละครับ โอ้ย ฟังเสียงนกหวีดนะ เอาละฮะลูกนี้โอ้ยอ่า ลูกสาวตูเราไปได้ครับ เปิดเกมมาแล้วลองยิงเลยครับ ตัดใหม่ฮะ เยี่ยม ลองเลยครับแหมแล้วตึกแล้วโอกาสหลายทีเหมือนกันครับครึ่งแรกครับแหมใกล้เคียงครับ ก็ยังเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นไม่เยอะครับ ยกมา โอ้โหหม่งไปก่อนนะ ได้หม่งครับ บอลอยู่ที่เกียร์ ให้มาตึกครับ อ่าปรับได้ครับ อ่าละ อ่าลูกกี้บอยอ่า ลูกนี้ปล่อยบอลตกพื้นครับบอลอยู่ที่นุ้ยนะ สายชน ลูกนี้โอ้โห คิว อ่าลูกนี้ กลับไว้ได้ครับ อ่าลูกนี้ปาบอลมาไม่ดีครับ อ่าเจ้าทุยฮะ แล้วไปกระโดดขี่คอครับแม่ ลูกนี้ฮะ เปล่าครับอาบิตี้ฮะ ยกมากี้ครับโอ้โห เป้าหมายอยู่ที่โอ้นนะ เพื่อนเจ็บฮะ แป๊บนึงฮะ ดูเพื่อนหน่อยฮะ อ่าตบมือหน่อยฮะเยี่ยมครับโอ้โหสปิริตสูงจริงๆ มาอยู่ที่เกียร์ ตึกตึกก็มานุ้ยเอาแล้วฮะ ชน อ่าลูกนี้หลุดแล้ว เฮ้ยโอ้ย แม่ลูกเดียวจี้ครับ โอ้โหสกัดบอลเส้นเลยนะ พุทธ จากต้นนะ อ่าเราบอลไปนะ โอ้โห แม่ลูกเกียร์ ผมได้อยู่แล้วฮะสีทองฟาร์มฮะ ลูกนี้โอ้โห เปลี่ยนตัวครับ โอ๊ตนะโอ๊ต มาแล้วฮะส่งก็คุณลงไปฮะ อะไร เดี๋ยว ตอนอยู่ที่เกียร์ ลองเลยฮะอ่าลูกอ้าวเรียบร้อยเลยฮะโอ้เจ้าเนี่ย โอ้เจ้าน้อยนะไปเปลี่ยนทางนะโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะลูกแรกมาแล้วฮะโอ้โห อ่านำแล้วฮะสีทอง โอ้ ทุ่มเร็วเลยครับ อ่าชนะสีทองแล้วได้ฟาวเล่นเร็วอ่ะ ลุกวิ่งโอ้โห มีบ้างดีนะ เอาละลูกแรกมาแล้วฮะ ต้องบีบนะอามิตี้ฮะวันนี้ตกรอบเลยนะฮะ สู้ๆครับ โอ้โหลูกเมื่อกี้ฮะแม่ คนแหลกฮะ เอาละฮะลุกบอลอยู่ที่ลุก ลุกให้มานุ้ยนุ้ยวางไว้สวยครับเกียร์ อ่าติดเจ้าโอออกไป เป็นลูกพุ่มครับ เกียร์ยกมาลูกนี้โอ้โหบอลมันแรงไปหน่อยฮะไหลชน ถอยนะฮะแต่ไม่ทันนะ พุทธนะ ทุ่มเข้ามา ให้คิว โอ้โอ้โหลูกนี้ฮะ แม่เผลอไม่ได้ครับทางด้านสีทองครับระวังไม่ดีอามิตี้รออยู่เลยฮะ กี้ กิ้ง เป็นเกียงครับเกียงให้ดูสวยครับมาแล้วครับสุดจับ มาแล้ว โอ้โห ไม่สุดเกียร์แล้วเจ้าตัวนี้นะ บอลอยู่ที่พุทธครับ ยิง อ่าฉลาดครับลูกนี้ครับเป็นลูกแต่มุมครับ เอาละเกมเปิดแล้วฮะ โยนมาลูกนี้ถึงเจ้าพุทธครับแหมก็บอลเล่ลูกนี้ออกไปนะจากต้นนะ สายชนนะ เปลี่ยนเจ้าเป็นลงไปใหม่ครับ มาทำหน้าแทนครับ ถูกลางถูกใหญ่เหมือนกันนะ บุกเปิดมาลูกนี้โอนทันไหม ลูกออกหลังครับ สิบสองนาทีครับ สุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลังครับ อาลูกนี้เป็น ลุยเรียบร้อยฮะ หมายเลขเก้าครับเจ้าลุยฮะ สองประตูต่อศูนย์นะโอ้โห เวลาเหลืออาร์ตี้ฮะ โอ้ เราให้คิว คิว ตามกันใหม่ที่พุทธนะ เปิดมาลูกนี้โอ้โห บอลอยู่ที่เกียร์ เกียร์ให้มาที่นุ้ยครับ นุ้ย นุ้ย ยกมาลูกนี้ไม่มีใครครับ บอลอยู่ที่อ้นนะ ให้มาบอส ยิง ต้นนะ พี่อ้นนะพี่อ้นนะ พี่อ้นนะ เปลี่ยนตัวเต้ลงไปครับ ลูกนี้ได้ฟาวแล้ว อามิตี้ต้องมาก่อนลูกนึงนะ โอกาสดีครับอามิตี้ฮะ แต่ยังไม่เข้าเป้าครับเอาละฮะลูกนี้ครับ คิว จีไปใจโอ้โหบอลติดกำแพงฮะ จี้คิวอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่ลูกนี้บอลมันลอยอยู่กลางอากาศครับ บอลเล่ฮะโอ้โหลูกตกพื้นนะแม่ หมายเลขแปดครับแม่ต้องคิวสิบเอ็ดนะฮะแม่ เบอร์แปดนะ เจ้าหนุ่ยลองเอาแล้วมาแล้วฮะเวลายังเหลือสิบนาทีสุดท้ายครับ สองต่อหนึ่งครับ เอาแล้วต้องบีบครับอามิตี้ฮะ แต่ก็ระวังให้ดีครับสีทองครับโอ้โหลูกนี้ลุ้นครับ แม่เป็นสะดุดบอลครับ พอแล้ว อ่าลูกนี้โอ้โห ติดเสื้อตึกครับ บอลอยู่ที่ตึก ยกมาสวยครับลูกนี้ครับเกียง คืนนุ้ยมานุ้ยให้เป็น แม่มาม้วนใหม่ครับ อ้าวลูกนี้โอ้โหชนเสาฮะแม่ น่าเสียดายครับ โอ้โห ชนเสาครับ แม่ ไปไขว้ครับ จี้ที่ อ่าลูก เลี้ยงเข้ามาหักเข้ามาลูกนี้สวยครับ โอ้ทันนะฮะโอ้เกียงบังบอลอ่าบอลเกียงทำออกไปเอาแล้วสวยแล้วครับ พุ่งเร็วมาพิกกี้ ที่เล่นกับเต้ครับ ที่ โอ้ อ่าลูกนี้พักบอลออกไปครับ
Hey, what's up? This is Jeff Highway. Thanks for tuning in
เอาละเป็น
twenty of Inspire Radio. And I hope you
โอ้โหลูกนี้ยิงครับไปติดฮะ
and uh, just let me know what you think on Twitter at Jeff Highway or on Facebook or Snapchat or whatever. Thanks.
เอาละฮะ เจ็ดทีสุดท้ายแล้วเจ็ดนาที สกอร์ถือว่ายังไม่ห่างนะฮะ เสมอจุดโทษนะฮะ แต่ตอนนี้ฮะสีทองฟาร์มยังได้เปรียบอยู่ฮะ นำอยู่หนึ่งลูกครับสองต่อหนึ่งนะฮะ ถึงครับยกมา ลูกของลูกนี้อุ้ยแม่ อ่า ลูกนี้ตัดได้แล้วครับเป็นโอ้ย อ่าเปลี่ยนตัวแล้วส่งตบฟิวมาครับ ยกมา มามาถึงก็ได้บอลเลยฮะ บอลอยู่ที่เบน สวยครับเล่นกันสามคนนะตรงนั้นนะจบ ให้มาที่นุ้ย บอลอยู่ที่ตึกครับ มาที่เบนสวยแล้วลูกนี้อ่าล็อกมาหลุดแล้วยิงเรียบร้อยนะเจ้าเบนนะ หมายเลขหกนะ โอ้โห ห้านาทีสุดท้ายครับ คิว แม่ เอาละ เปิดมาลูกนี้ ไม่มีใครครับ คิว เต้ครับลอง อ่าลูกนี้ด้านหลังแล้วพี่โด่งนะฟาวครับ ฟรีคิก ระยะใกล้เคียงครับ จานเด็ดตัว เชิญเลยฮะเชิญเลย โอ้ครับ โอ้โห ลูกนี้นะระยะใกล้เคียงเลยครับ เอาละฮะ ไปครับ โอ้โห ลูกตู่นะ แอบอยู่ตรงนี้นะผมยังไม่เห็นเลยฮะ กด ให้มาพี่นุ้ย นุ้ย โอ้โหลูกนี้นะเบรกบอกออกไปครับ กี้ เวลายังเหลือแล้วอาร์ตี้ฮะ เปิดมาลูกนี้สวยครับ ยิงเลยครับลูกนี้นะ กด นุ้ยให้มา กด ตั้งใหม่ที่สุดครับ ตั้งตัวฮะ เปิดครับ มาแล้ว ซูเปอร์ต่อสองฮะ ทุบครับโอ้โหลูกนี้แรงเลยครับ แม่มันไปก้อยออกไปครับ เอาใหม่ฮะ กบยกไว้หลุยลูกนี้หมกโอ้โหหมกไม่โดนนะ สองนาทีเศษๆนะ สองให้มากบ อ่าแย่งมาได้ครับ ให้มาดุย โอ้โหลูกนี้ฮะ เอาละลูกนี้ร้องแล้วดุยคืนโอ้โหลูกนี้คืนเบาแบบเบามากครับ
Barricade. Uh, right now we get ready for Diego.
นะลูกนี้ทำฟาวครับแล้วเกียงครับ คุณพิพิธ ยิง โอ้โห บอลมันพุ่งดีจริงๆเลยฮะ แม่เกือบมุดแล้วฮะนิดเดียวครับ โอ้โห โอ้ยพักออกมา อ่าลูกนี้เตะเข้าทางหลังครับฝาครับ ไปทางด้านสีทองครับ เอาแล้วครับบอลอยู่ที่เจ้านุ้ยฮะ สีทองฟาร์มฮะ โอ้โห ลูกนี้เท่าไหร่ออกไปฮะ เอาละครับเวลาในสนามหมดแล้วฮะ ทดเท่าไหร่ฮะ นิดนิดหน่อยหน่อยฮะ ถือว่าเกมยังไม่แรงเท่าไหร่ครับดีครับเอาละเป็นยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยฮะท้ายเกมฮะ นำห่างฮะตีประตูต่อหนึ่งแล้วผู้ตัดสินนะแม่ก็เอาหมดไปเลยฮะ สี่ครับลูกนี้ฮะสุดท้ายครับ เป็นฮะ มาเลยครับ คู่แรกครับจบแล้วฮะ ไปทางด้านสีทองฟาร์มครับเข้ารอบครับรองชนะเลิศฮะยินดีด้วยครับแม่ ส่วนทางด้านอาร์บิตี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่มาส่ง สนาม